มาดูที่ประเด็นความคืบหน้านะฮะคดีที่นายธวัชชัยอนุกูลอดีตเจ้าพนักงานที่ดินท้ายเหมืองนะฮะที่เสียชีวิตในห้องคุมตัวของ
ครับ
ดีเอสไอ ซึ่งตอนนี้ก็กำลังหาสาเหตุของการตายอยู่ว่าเกิดขึ้นจากอะไรวันนี้ก็มีความคืบหน้าล่าสุดเพิ่มเติมมา
ครับคือทางตำรวจโดยพนักงานสอบสวนสน.
ครับ
ทุ่งสองห้องก็เชิญทีมแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับซึ่งทางทีมแพทย์ฉุกเฉินของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะไปที่สน.ทุ่งสองห้องแล้วก็ให้ปากคำด้วยเกี่ยวกับการเสียชีวิตของคุณธวัชชัยอนุกูลซึ่งผู้บังคับการตำรวจนครบาล 2 พลตำรวจตรีเจริญศศลักษณ์บอกว่าตอนนี้อยู่ในระหว่างขั้นตอนเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติมเพราะคดีนี้ละเอียดอ่อนนะครับทางตำรวจยอมรับส่วนจะชันสูตรศพอีกรอบไหมก็ไม่เกี่ยวกับประเด็นเรื่องที่มีความเคลือบแคลงสงสัยนะครับแต่ว่าในการทำสำนวนมันต้องหาหลักฐานให้เยอะที่สุดเพื่อมาประกอบการพิสูจน์ของทางนิติเวชครับ
ครับ ครับผมส่วนการจะเรียกบุคคลใดอื่นๆมาสอบสวนหรือไม่นั้นนะฮะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเรียกมาตามปกตินะครับเพื่อเป็นการทำให้เกิดความเข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับส่วนขั้นตอนจากนี้ไปฮะหลังจากนำสำนวนส่งศาลแล้วก็จะมีการตัดสินอย่างไรอันนี้คงต้องติดตามกันต่อนะครับส่วนทางฝั่งของ พันตำรวจเอกมานะเพาะช่วยผู้กำกับการทุ่งสองห้องนะฮะวันนี้ก็พูดถึงผลการเสียชีวิตของนายธวัชชัยนะฮะเอาไปฟังเสียงกันดูฮะ
เรานัดสอบพยานสองปากเป็นนายแพทย์ของโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะนะครับสอบเพิ่มเติมปากหนึ่งแล้วก็สอบใหม่อีกปากหนึ่ง แต่ว่า เมื่อวานนี้หลังจากไปสอบแพทย์นิติเวชนะครับผู้กำกับเองกับท่านอัยการก็ลงมาสื่อมวลชนก็ถามในเรื่องของ เหตุการณ์ตายนะครับเกรงว่าจะไม่เข้าใจภาษาที่ใช้นะครับก็ขอเรียนยืนยันนี้นะครับว่า <coughs> การสอบสวนคดีนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นสำนวนชันสูตรพลิกศพนะเขาเรียกว่าเป็น post-mortem examination น่ะคือการชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุการตายนะครับไม่ใช่เป็น criminal case เป็นสำนวนคดีอาญาที่จะมีข้อหาในเรื่องของ ฆ่าคนตายโดยฆาตกรรมอะไรเนี่ยจะไม่มี ภาษาที่ใช้เนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยคุ้นเคยแต่ผมเรียนนี้นะครับว่า จากการรวบรวมพยานหลักฐาน นะครับสอบปากคำบุคคลพยานทางนิติวิทยาศาสตร์จนมาถึงขณะนี้แล้วเนี่ย มีพยานหลักฐานในสำนวนการสอบสวน ที่สามารถบ่งชี้ น่าเชื่อได้ว่าการตายของนายธวัชชัยอนุกูลเนี่ย เกิดจากถูกผู้อื่นทำให้ตายนะครับใช้คำนี้นะครับตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 148 วงเล็บ 2 แต่ใช้ว่าถูกผู้อื่นทำให้ตายนะครับยืนยันว่าใช้คำนี้นะฮะ เราจะไม่ใช้คำว่าถูกฆาตกรรมหรือกระทำโดยประมาทเพราะนั่นเป็นสำนวนคดีอาญาเพราะฉะนั้นขอร้องว่าให้อยู่ในขอบเขตอยู่ตรงนี้ การที่ถูกผู้อื่นทำให้ตายเนี่ย หากมีการ ดำเนินคดีกันไปก็อาจเป็นไปได้หลายสาเหตุไม่ว่าจะเป็นเจตนาหรือเรียกว่าฆาตกรรมหรือโดยการประมาทไม่เจตนา ตรงนี้ เราไม่ได้ยืนยันไปตรงนั้นนะครับแต่ใช้ภาษาอย่างนี้และเมื่อวานนี้พอดีผู้กำกับไปเน้นกับนักข่าวว่าอย่าใช้คำว่าฆาตกรรมนะ เห็นข่าวออกมาว่าเหมือนกับเป็นการตัดประเด็นฆาตกรรมมันยังไม่ใช่ครับมันไม่ใช่แต่ว่า
ครับผมกับคุณนัทก็ฟังพร้อมๆกับคุณผู้ชมนะครับไล่เรียงคำพูดของพันตำรวจเอกมานะพอช่วยผู้กำกับการสน.ทุ่งสองห้องยืนยันการทำสำนวนนี้เป็นการชันสูตรพลิกศพหาสาเหตุการตายไม่ใช่กรณีของสำนวนคดีอาญาส่วนสาเหตุการเสียชีวิตที่ได้ความเห็นจากทั้งแพทย์นิติเวชจากพยานบุคคลแล้วก็สรุปกันมาเบื้องต้นการเสียชีวิตของคุณธวัชชัยเกิดจากถูกผู้อื่นทำให้ตายนะครับถูกผู้อื่นทำให้ตายใช้คำคำนี้ตามประมวลกฎหมายที่ทางผู้กำกับทุ่งสองห้องเขาอ้างอิงมาครับ
ครับ อาจจะไปว่ากันอีกทีว่าไอ้คำว่าถูกผู้อื่นทำให้ตายเนี่ยในส่วนของรูปคดีเนี่ยมันจะมีผลอะไรด้วยหรือเปล่านะครับ
ครับ